กราบสวัสดีท่านผู้ชมก่อนด้วยนะครับอยู่กับผมคิงเยลโล่กับแขกรับเชิญคนคนหนึ่งผมขอไม่บอกแล้วกันนะ เป็นแขกที่โคตรลับที่อยู่ในดิสผมนี่แหละไม่ได้จริงๆนะว่าเขาถึงต้องใส่ skin สีดำใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้ครับ
ใช่
ผมมี skin นี้ก็ใส่ไปครับ
ใช่ใช่ที่ครั้งนี้ผมก็จะมาแข่งสร้างบ้าน อี พี สองกันต่อครับ อี พี สองนะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไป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 เลย
ปรับปรับ มุมกล้องกัน
ผมเริ่มแล้วนะครับ ผมไม่รอคุณแล้ว
โอเค สำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปล่าสุด เอ้ยสำหรับใครที่ไปดูคลิป อี พี หนึ่งก็มาดูได้นะครับ บ้านหลังสองหลังนี้นะ ไปโหวตกันได้โอเค ซึ่งโจทย์ในวันนี้ก็คือสร้างบ้านยังไงก็ได้แต่ขอให้มีห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับ
อ่า
โอเค ตอนแรกเราก็เตรียมของกันก่อน เราก็จะเตรียมกระจกมาด้วย
มีห้องนั่งเล่นนะกับอะไรนะห้องนั่งเล่นกับอะไรนะ
ห้องนอน
ห้องนั่งเล่นกับห้องนอนเดี๋ยวกูสองชั้นเสียบ้านกูแม่งกรอบแม่งก็เล็กเกินในชิบหายฝากไปบอกถึงคุณเอ็มด้วยนะครับกรอบมันเล็กเกินไปนะครับ คลิปหน้าขอกรอบ
ยี่สิบคูณยี่สิบเลยนะ
ขอกรอบใหญ่กว่านี้ครับ บ้านผมมันไม่พอครับ
ต้องพูดดังนิดหนึ่งไม่งั้นมันไม่ได้ยิน
คลิปหน้าผมขอกรอบใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันสร้างยากมาก
โอเค ใช่
ไอ้เหี้ยบ้านแค่นี้กูจะพอไหม
อ่า ประมาณนี้
เซิร์ฟหน่วงยังดีเลย์ว่ะตอนคุณ
ดี น่าจะดีเลยนิดนึงแล้วมั้ง ถ้านั่งหลังเสาน่าจะไม่มีเสียงลมช่างมัน
ไม่เป็นไรครับ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค ลมแรงมากครับ
ใช่ครับ ลมแรงมาก
อ่า เหมือนฝนมันจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวพื้นพวกเราก็จะเอาอันนี้ พากเสียงทับไปเลยก็ได้มั้ง ถ้าเกิดได้ยินแค่นิดเดียว
เออ
พูดตามเสียงที่พูดเมื่อกี้โอเค
บ้าน อันนี้บ้านของคุณเป็นบ้านอะไร บ้านไม้หรือเปล่าครับเนี่ย
เอ่อ ก็เป็นบ้านแนวยุคโรมันที่
เอ๊ะ
ที่มันเป็นสมัยนี้
สมัยนี้เหรอคิดว่าสมัยก่อน
ที่เขาโครงก็อาจจะเอามาจากบางส่วนที่เท่ๆนะ
ที่อ่ะฮะ
แต่บ้านผมจะเป็นสองชั้น แต่ชั้นสองไม่มี เอามีห้องนอนดีกว่า
สำหรับ
ประมาณนี้
คำไร้สาระของคุณครับผมไม่กล่าวชนะหรอกครับ กล่าวแพ้มากกว่าหรือเปล่า
กะเอาสนุกเฉยๆ
โอ้ย บ้านเหล็กเลยว่ะเฮ้ย ตึงเกินไปอะเปล่า
นี่ก็มั้ง ก็ไม่รู้สิครับ
บ้านเหล็กนี้ เอากาดลมพัดไม่ปิวเลยเหรอเนี่ย เวอร์จัด
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นใคร เห็นมันเห็นชื่อใครไม่รู้ยืนตรงนั้น ตาฝาดปะเนี่ย
ไม่มีใครเข้ามาเกณฑ์หรอก ไม่มีใครเข้าถ้ามาวาง ที เอ็น ที ตู้มระเบิดหมด
เรียบเราปิดเซิร์ฟไม่ทัน
สวยเลยครับ
ปิด พวกเราก็จะวางห้องนั่งเล่นไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ส่วนของคุณเขาก็วาง
ป้าเขาสงสัยรวยจัด หน่วงนิดนึง
โอเค แล้วก็จะประมาณนี้นะ
บ้านผมมาเป็นสไตล์ สไตล์แบบ
อินเดียนะ
สไตล์แบบลองหนบล็อกขาว สไตล์บล็อกอุ้ยวางผิดด้าน ต้องตอกเสาเข็มให้แน่นนะครับ ไม่งั้นบ้านคุณจะปลิวได้นะครับ
ใช่แล้ว แต่นี่มันไม่มีฟิสิกส์แล้วก็ทำให้มันสมจริงนิดนึง
ใช่ครับ เราก็
ชอบเมฆไว้
โลเปหน่อยครับ
เออ โลเปอะ
ใช่ครับ โลเปครับโลเป
ตรงนี้เราก็จะสร้าง
โลก
โลลูกแปงไม่ใช่
<laughs>
ย่า
เอาเสากลางดี
ไม่ดีไม่ดีไม่สวย
ย่า
เอาอย่างนี้อ่ะคือบ้านผมก็จะเป็นยุคแบบเหมือนอยู่บนสวรรค์นะครับ
อืม
มันสวรรค์จริงที่ก้อนเมฆเต็มเลย
สวรรค์จริงๆ
โทษทีครับโทษทีครับวางผิดครับวางผิดครับ
โอเคประมาณนี้
เฮ้ยสวย
สวยจริง
สวยจัดเลยบ้านกูเนี่ย
ทรงยุคโรมันนะ โรมัน
โอ้ตรงนี้
โรมันที่มีไฟแบบยุค
เฮ้ย
อือหือ
แบบ อาร์ จีบี อะนะ
อือหือ
อืม อืม
อืม
อืม
บ้านกูขาวจั๊วเลยเดี๋ยวกูต้องหา ต้องหาสีอื่นมาตัดแล้ว
ขาวจั๊วะ
เดี๋ยวผมต้องหาสีอื่นมาตัดเลยนะครับโอ้ย ผมก็เล็กเล็ก
สร้างก้อนเหล็ก
<laughs> อย่าอย่าบูบี้ครับเราจะย่ำยีเขาแทนนะครับเออไม่ใช่ครับ
สร้างก้อนเหล็ก
<laughs> ขอโทษละกันนะครับ
ไอพี่ซี
ตรงนี้เราเป็นหน้าต่าง
แต่เราตาเป็นไงบ้างเกม
ตัวบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยเอาประตูนี้ละกัน วางตรงนี้ ตรงนี้นะฮะเฮ้ยตรงนี้วะ
ชั้นสองก็จะเอาแบบคนละสีตัดแต่เป็นสีเดิม
ครับใช่ครับใช่แล้วก็แล้วก็ เฮ้ยกูว่าเอาอันนี้ออกดีเออนี่เอาไว้ด้านบนพอเนี่ย นี่เอ้ยอันนี้ไม่สวยเลย ตัดอันนี้ออกเอาเอาสลับวางแทนเฮ้ย
น้องถ่ายผมเลย แปด
เว้ยนี่เฮ้ย
เฮ้ย
ทีนี้เราก็จะเอาเป็นห้องนั่งเล่นแล้วกัน
เฮ้ย
คนอะไรเอาห้องนั่งเล่นไว้ด้านบนห้องนอนไว้ด้านล่าง
เฮ้ย เฮ้ย
เออกูทำแบบนี้เหมือนกัน ว้าเอ้ยเปิดทุบบล็อกว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เออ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 เปิดทุบบล็อกครับโทษที
อัพคลิปออกมาไม่มีเสียง what the f แน่เลย
เอาเอา กระจกอันไหนเอากระจกอันนี้แล้วกัน
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มีพวกเพื่อนเขามาช่วยดูกันด้วยนะ
ไม่ก็เหล็ก
พวกเพื่อน
ฉากที่กูใส่
อีกสองคนนะ
ทิ้งครับทิ้งทิ้งเลยครับ ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วกัน นะครับนี่แบบรูปบวกเลยรูปบวกเลยเป็นไง
นี่
นี่แบบรูปบวกเป็นไง กูว่ามันไม่สวยเลย
ตึง ตึงตึงตึงเปี้ยๆเลย
โอ้บ้านแบบนี้นี่โจรเข้า easy
โจรเข้า easy โจรบุกบ้านผมครับช่วยผมด้วยเอ้ยอันนี้เราจะเป็นแบบกระจกกระจกหนาตัดกับกระจกบางนะครับ
เพื่อให้โจรเข้าง่าย
ใช่ครับใช่ให้โจรเข้าง่ายนะไม่ใช่ครับ โอ้โหเอ้ยกูว่ากูใส่กระจกหนาสวยกว่าเยอะเลย เนาะเป็นรูปบวกด้วย
ดีดีกว่ากระจกบางอะนะ
เออ กระจกบางอะ กระจกบางมันอย่างกับอะไรอะ
จะเอาทำเป็นห้องนี้ครับ
เรามีชั้นสองนะแล้วก็ ห้องเอาไว้ยิงปืนตับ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 นะครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ใช่
เหรอ
<laughs> วิ่งแบบตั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 บเลย
ใช่ครับยิงยิงกับน้องเมดนะครับน้องเมดสุดสวยนะ
ที่เป็นแบบ
อ่าที่เป็นเผ่า เออไม่ใช่แล้วอันนี้นอกเรื่องครับนอกเรื่องครับโทษโทษครับ
แบบห้องนอนสร้างไว้แล้วก็เตียงที่มันดีๆนะครับเพื่อรับ
เอ้ยกูเอาห้องนั่งเล่นผสมห้องนอนได้ป่าวเนี่ย ได้แหละมั้งเออได้ได้เชียร์แหลก
ก็ได้นะ ได้ ใช่ใช่
แหลกครับโทษทีครับเกิดอาการแหลกนิดนึง
อย่าเอาฝนออกแล้วกันนะ
เออเออ
ไม่ใช่เปิดเสียงมา ไม่ได้ยิน
เปิดเสียง
<laughs> ห้องนอนก็จะมีแบบไฟเปิดไว้แบบ เพื่อแบบ
อ่าครับอ่าเพื่อแบบอย่างนั้นแหละเนาะเออใช่ครับ
เออที่คนหินด้านด้านบนนะครับยิงปืนกันนะนะ
ตับตับตับเลยครับอืมอย่างนั้นแหละเนาะ
ตับตับตับ <laughs> ตรงนี้ก็วางของนะเอ้ยไม่เอาควรจะเป็นสีอื่นบ้างใช่ไหม
นี่ ใช่
นี่ยุคแบบโรมินนะครับลู
โรมันไอ้เหี้ยไม่ใช่โรมิน
อ่ะประมาณนี้
นี่อันนี้นี่เว้ยตึงตึงนะ ตึงนะนี่นี่เอานี่ไว้ตรงนี้เลยไง
นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ
บ้านผมมีโต๊ะคอมอ่ะบ้านคุณมีหรือเปล่า
นี่ครับเนี่ย
บ้านผมมีโต๊ะคอมอ่ะ
โต๊ะคอมระดับระดับลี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 อะไรวะ
ลีเจนดาร่าเอ้ยไม่ใช่ลีเจนดารี่ แล้วประตูบ้านเอาทิ้งเหอะ
นี่
นี่ตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็มีปุ่มเมาส์เมาส์อยู่ไหน หาเมาส์ก่อนเมาส์เอ้าเมาส์หาย
เรา เราสามารถเพิ่มห้องน้ำเข้ามาก็ได้นะ
เออห้องน้ำเดี๋ยวกูต่อ
ห้องน้ำควรจะมีกระจกสักหนึ่งบานไว้ด้านหลัง
โอเค
มองแบบมองฝั่งนู้นก็ได้นะ แล้วก็
เอากดปั๊บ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 
นี่ผมก็จะนึกว่าจะเอาเป็น
มันเลย
ต่อเลสโตนได้
ห้องน้ำ
เออเดี๋ยวกูต่อ
อะไร
ห้องน้ำคนคนแบบไร้ห้องน้ำแบบสำหรับแบบ
รูปภาพยัง
นี่ห้องน้ำอย่างตึงเลยห้องน้ำแบบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ประมาณนะ
โอ้ยโอ้ยอย่างใหญ่เลย
เตียงก็ต้องต้องต้องแบบต้องทำให้มันแบบแน่นหนาหน่อยนะไม่งั้นแบบมันจะเล่นปืนไม่ได้นะครับแบบ
ป่ะครับ
นอกเรื่องเฉยเลยไม่ใช่ <laughs>
เราจะเอาแบบดีๆหน่อยเนาะดู
โอ้ยแสงสีฟ้าเต็มเลยอย่าลืมไปใส่ออฟไม่
เอ้าเมาส์หาย
<laughs> ยังไม่เข้าโฆษณาผมก็พูดซะแล้ว
ได้เอา
อ๋อเมาส์หายเมาส์หาย เอาหาเมาส์ไม่เจอ
คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระก็ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไม่มีสาระ
ติดคำ นี่บ้านผมก็จะประ
วางไงวะเลสโต
ทำไมมันโลนๆแบบนี้ของผม เออช่างมัน
วางไงวะ
ต่อไม่ได้นี่เอาเพิ่มบล็อก
วางมันต้องวาง
ตรงนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับ ใช่ตัว S ไม่ได้ก๊อปใครเลยยอกครับผมนะ ก็เอารูปร่างคล้ายๆจากบ้าน อืม เออ นั่นแหละนะ อ่าเราก็จะเอาบล็อก
กูทำชั้นสองเลยว่ะ ขออนุญาตทำชั้นสองนะครับผมไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันครับ
เนาะ
นี่
เนาะ นี่ทางขึ้นชั้นสองเราแบบสามารถมองเห็นวิวได้นะ
ใช่ yes sir
มีโซเชียล
มีประมาณนี้
บ้านกูนี่ เอาเอาเฮ้ยบันไดเป็นบล็อกสลับเลย
มา เออ นี่ประมาณนี้แล้วกัน
เฮ้ยกูว่ามันต้องวางอีกชั้น อ่ะ บ้านคนมีกี่ชั้นอ่ะเว้ยสองชั้นว่ะ
สองชั้น สองชั้นพอไม่งั้นมันเยอะเกิน
เช็ด ต้องวางท็อตด้วยไหมเนี่ย
มีมันมีไฟแท่งอยู่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เราต้องมีแบบแบบสมมุติว่าไฟไม่ติดแล้วก็แบบกดเครื่องให้มันติดอีกครั้งนี่แบบ
อ่า ได้ละได้ละ
ใช่นะ
แล้วบันไดแล้วบันได
ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะ ทีวีไดเรกขอเสนอ
ผมทำเป็นอันนั่นเลยแบบ
นี่ทีวี โซฟานะครับ นี่ โซฟาไว้สำหรับนั่งคุยกันนะ
ตอนแรกผมจะทำบ้านแบบยกลอยลอยฟ้าบ้านสูง แต่อันนี้ไม่เอาละไม่เอาละเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเออกระจกอะไรไปวางอยู่ตรงบันไดวะเนี่ย คุณแอบแกล้งผมอะครับเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
จกอะไรอะ
เอากี่บล็อกเดียวหนึ่ง
ประมาณนี้
สองสามสี่อ่ะสี่บล็อกพอ
คลิปนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงคืนนี้หรือเปล่านะครับผมนะลงแน่นอนมั้ง
หรือเปล่าหรือเปล่า
แต่อาจจะลงเร็วกว่าเดิมนะ เพราะ
เอ้ยลงเร็วเลยเหรอ
ไม่รู้สิ น่าจะ
เฮ้ยบนไดเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อตัวเอสมันคล้ายๆหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ผมผมไม่รู้ว่ามันคล้ายเปล่าเนี่ย
หรือเปล่าครับเนี่ยคล้ายนะครับเนี่ย
คล้ายๆแต่อยู่คนละด้าน
อะไรนะ อุ้ย
มันจะได้สวยๆคนดูข้างๆอ่ะ
นะมันอยู่ข้างๆ
<laughs> ว่าข้างๆจะได้รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ข้างๆใครอะครับเนี่ย
<laughs> มันก็จะเป็นแบบ
หรือว่าจะควรวางเสาตรงนี้ดีวะ เนี่ยมาอย่างเงี้ยเออได้ปะ อุ้ยฝนตกครับเปลี่ยนฤดูเปลี่ยนฤดูให้ผมหน่อย
ลากน้ำลงล่างนี้
เอ้ย ไม่ได้กอบใครเด้อ
นี่ เพื่อความอาร์ติกของบ้านนะครับแล้วก็จะเติมกระจกเข้าไปในห้องน้ำด้วยนะเพราะไงมันก็
ลากน้
มันก็ต้องมีคนดูอยู่แล้วจริงไหม เออ เพราะบ้านข้างหลังมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับ มีอะไรอยู่แล้วนี่บ้านผม
เออถ้าถามว่าทำไมไม่มีแกะในบ้านของพี่คนนั้นก็ ผมตีแกะบ้านเขาไปจุจุจุอย่าบอก
จุจุ
จุจริงๆนะ แอบตีบ้านเขาผมแอบตีไก่เอ้ย
นะฮะตีแกะ
เนี่ยไม่ แกะบ้านเขาไปนะ
ตีไก่ ผมไปเล่นไก่จนที่บ้านเขาเหรอไก่จน ไก่คนจนนะครับ
รู้แล้วผมจะทำรถเลยด้วย
รถอะไรอ่ะ
วางรถปลอมๆไว้ข้างๆบ้าน
อันนี้เหรอ กูว่ามันใหญ่
ว่าอันนี้ไม่ควรใหญ่
กูปิดเอง
นี่เป็นรถปลอมนะ
ไม่ได้
ปิดได้เชื่อกู
ข้างบนมัน
ข้างนี้ผมควรจะสร้าง
เดี๋ยวปิดจุดกลางไม่ได้ เฮ้ยหรือว่าเอาข้างบนเป็นทำไมอ่ะอันนี้ จบ
ปึ๊บอย่างนี้เอา
ฮะ
ปิด นี่ประมาณนี้
นั่นผมอากาศมันถ่ายเทนะครับขอโทษด้วยละกัน กระจกทั้งบานนะครับ ชั้นบนนี่ชั้นนอนนี่ วี ไอ พี ครับกระจกก็จะแบบเต็มไปหน่อยเยอะเยอะ
นี่ก็จะเอาอย่างนี้อย่างนี้ไว้ตรงนี้แบบ
เออช่างแม่งเลย
ก็จะสร้าง จี ที อาร์ ปลอมๆขึ้นมานะ
อ่าฮะ
<laughs> นี่ ตึง นี่อันนี้คือหลังรถนะ เป็น จี ที อาร์ รุ่น อีลอน มัสก์เป็นคนสร้าง นะ โอเค นี่ไฟหน้า
เดี๋ยวค่อยทุบครับเราไม่เป็นไรครับ
นี่โคตรเท่เลย เหมือนรถเปิดประทุนอะถ้าเกิดเราลบตรงนี้ออกนะ นี่รถเปิดประทุน เปิดประทุนที่ราคางบน้อยเหมือนกันนะเนี่ย นะเราก็
เรียบร้อย
เปิดมันนิดนึง
ปิดกระจกเสร็จแล้วอันนี้จะแบบไม่มีลูกเล่นนะครับ ชั้นบนเราก็เอาแบบธรรมดาครับเนียบๆนะ นะครับ บ้านที่อะไรวะเนี่ย
วางรั้วเข้าไปปุ๊บ เออเอาสวยสีนี้
ของผม ไม่มีห้องน้ำนะครับเพราะว่าอาบน้ำอ่างออนเซ็น
อาบน้ำแบบใน สาธารณะนะอาบน้ำมันจะเป็นแบบโรงอาบน้ำอ่ะมีบ่อออนเซ็น
อุ้ย คลิปนี้ไม่มีคำหยาบสักคำครับ
ใช่ ก็ตัดออกหมด
เขาตัดออกมาไม่ใช่นะ เอ้ยออนเซ็นมันต้องมีควันอ่ะเอ้ยแต่ขี้เกียจทำควัน
อ่าเสร็จแล้วพวกเราก็บอกได้เลยนะเพราะตอนนี้ผมน่าจะเสร็จแล้วแต่เหลืออีกนิดนึงที่ยังไม่ตกแต่ง เอาติดหัว
นี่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  นี่โว้ยตึงว่ะ
อันนี้ลำโพงนะ แบบคนที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ก็ประมาณเนี้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำไหลลงบ้าน ปิดปิดแล้วผมปิดแล้ว
ผมก็อยากจะทำเหมือนแบบเหมือน อี พี ที่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะอควาเรียมนะ
ด้านล่างน้ำท่วมไหมเนี่ยโอ้เวเจ้า
อควาเรียม
บ้านผมน้ำท่วมครับ
ผมอยากจะทำอควาเรียมเหมือนแบบ
น้ำรั่วเฮ้ย ลอยบิน อุดนี่ อุดเรียบร้อยแล้วเอ้ย
เคยเป็นนะแบบอุดปุ๊บแล้วน้ำยังไม่หาย
อุดตรงนี้นี่ อุดตรงนี้ออกนี่เนี่ย ได้แล้วน่ะ เนี่ยได้แล้ว อะไรอันนี้อะไรเนี่ยมาได้ไงเนี่ยมาจากไหนเนี่ยน้ำเนี่ย
ตรงนี้ผมทำเป็นอควาเรียมนะครับแต่นะครับ
ฮะ ฮะ อยู่นะ น้ำอ๋อมันน้ำมันอัดอยู่ด้านในบล็อก
ติดกระจก ติดกระจก นี่อควาเรียม
ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นสแลบอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันติดเนาะอ่าฮะอันนี้ บ้านผมก็จะมีหลายสไตล์หน่อยขอบินเข้าแป๊บ เราไม่เปิดประตูครับเราบินครับ
นี่ครับ น้ำนี้มันเต็มแล้วก็ใส่ให้เต็มไปแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย โอเคอควาเรียมฉบับงบน้อย เอาแต่ลืมเปลี่ยนไฟ ลืมเปลี่ยนไฟด้านล่าง ปลาออกไปก่อน
นี่ห้องนอนผมพร้อมละพร้อมละกำลังเสิร์ฟที่นอนเข้าไปละ ที่นอนเอาตรงนี้ละกัน นี่ที่นอนเอาดอครับเอาดอ
เอาลืมใส่ปลา ให้ปลามันกระโดดย้อมแย้มตรงนี้
นี่ประตูกระจก นี่เรากั้นไว้เลยนะครับเรากั้น ระหว่างบ้านเอาไว้เลยนะว่าตรงนี้
ปลาสองตัวพอที่เหลือมันกระโดดย้อมแย้มในบ้าน
นี่เฮ้ย
เริ่มค่อยๆทยอยตายแล้ว
อ้าวฆ่าปลานะครับเนี่ยจำไว้นะครับคุณ คุณคิงเยลโล่เอ็มเขาฆ่าปลานะครับ คุณคิงเยลโล่เขาฆ่าปลา นี่ครับเขาเป็นคนแบบนี้เหรอครับเนี่ย เอ้ย วางกระจกไม่ติด เอาเอา สวยแล้ววางกระจกเอาเนี่ยได้ละ
ห้องนอนทำไมมีกระจกเยอะจังเหมือนแบบ
เอาดอไงเอาดอ
เอาทอเปิด
เปิดแม่งหมดทุกอย่างอะ ไม่มีงบอีกเฮ้ย คนมีงบประดิเอาดอ มาดูมาดูที่อาบน้ำผม
ไม่ใช่แบบไม่มีงบมาทำรูปิดเพิ่มไง อุ้ยมีบ่อออนเซ็นด้วย
เออแต่ไม่ทำ
มีกระจกด้วย
ทำควันไม่ได้ดิ
มีเหมือนมีควันอยู่
ทำควันมันต้องอันนั้นน่ะดิ อะไรนะ
เนี่ยเอาไว้ใต้เอาเอาเนี้ยไว้ใต้ดินอะอย่างเงี้ยเอาไว้ตรงเนี้ยมันจะมีควันอย่างเงี้ยแต่เอาไว้ใต้ข้างใต้
โอ้ย
ออนเซ็นเลย
เอาไว้ห้องรับแขกอะ
เดี๋ยวนะบ้านหรูๆแบบนี้ควรจะมีนี่แล้วก็ เตาผิง
อ๋อตอนโอ้ยลมแรงมากครับ
อุ้ย ลมอย่างแรง
เอ่อเอาเป็นประตูเลื่อนเลย
ลม เมื่อเช้าก็โคตรแรงเลยครับ
เอาเป็นอันนี้นี่นี่นี่โอ้ย
นี่
เอ้ย
บ้านยังหรูแต่มีเตาผิง
ฮะ บ้านหรูมีอยู่แล้ววะ อะไรของมึงเนี่ยเพื่อน โอ้ย
ไอ
นี่ เราต้องจัดให้ดีนะ ครับ ก็
เดี๋ยวผมก็จะเขียนรายชื่อคนคนนี้ที่เคยมาทำคลิปกับผมนะคนที่เคยทำคลิปผมก็อันนี้ครับผมนะขึ้นช่องไว้ข้างๆแล้วก็ผม คนนี้คนนี้ไม่เกี่ยวนะแต่แค่เขียนไว้เฉยนะ เขายังเขายังไม่เคยมาทำคลิปผมขอโทษนะพี่ เดี๋ยวผมค่อยเขียนตอนที่พี่มาทำคลิปกับผมแล้วกันนะแล้วก็
แล้วก็แบบแบบ
แต่คนคนนี้ไม่เกี่ยว <laughs> คนที่ชื่อไข่ต้มไม่เกี่ยวนะเขาเขาไม่เคยมาแข่งสร้างนี่เขาแค่เข้ามาดูแมปเฉย
ไข่ต้ม
อ่าคนชื่อ
ชื่อ
ไร้นามชื่อไร้นาม แบบเป็นชื่อแบบเป็นอักษรแบบงงๆอ่ะ
นี่ห้องรับแขก
บอกชื่อไม่ได้นะ
เช็ดเค
เขียนไว้ว่าแบบใครที่เคยมาทำคลิปกับผมก็แบบ ก็ได้มาเขียนชื่อตรงนี้เลยนะ สองคนเมื่อกี้เขาไม่เกี่ยวเขาแค่เข้ามาดูแมปไงคนเข้ามาชมแมป บางคนก็ไม่ได้เข้ามาแต่เขียนไว้เฉยทำไมไม่รู้ ในบ้านผมน่าจะเสร็จหรือเปล่าประมาณนี้ ตอนกลางคืนผมน่าจะลองปรับเป็นตอนกลางคืนน่าจะสวยน่าดูเลย
ไงนี่เว้ย
แต่เอางี้แบบคลิปคลิปนี้อาจจะมีภาพ research สวยๆด้วย
เออทำไม
research งบน้อย
รีเสิร์ชงบน้อยครับ อาจจะมีเสียงเข้ามาหน่อยนะเพราะว่าเราอยู่โรงเรียนเนาะ
เดี๋ยวพวกเราใส่เพลงแบบเท่ๆนะตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยใส่ภาพ research แล้วกัน
เพลง เพลงโยนี่มันตื้อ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 ครับเอาไว้แบบ สวยสวยเก๋ครับ เอาเป็นสแลบสแลบไม้นะนี่สแลบไม้เอาไว้
นี่เดี๋ยวผมจะยังไงพวกเราก็ต้องทำภาพ research แบบไม่เห็นไอ้นี่อยู่แล้ว อี พี ที่หนึ่งพวกเราไม่มีภาพ research ใช่แล้ว คลิปนี้พวกเราก็ต้องมีมั่ง
ป้ายชื่อ ป้ายชื่อ ตั้งชื่อเอ้ยไม่ใช่เด็กป้ายนะนะเขียนไว้เขียน
นี่ไงซ่อน เอช ยู ดี นี่ไงต้องเอามือออกด้วยนี่หว่า
เออ ทำไมเออทำไมมันขึ้นด้านบนอย่างนี้
เตือนแต่มือ อ่ะคืออะไรซ่อนตุ๊กตาอ๋อไม่เกี่ยว
อ๋อมันต้องมาเป็นบล็อกอะ
อ๋อนี่นี่นี่ ติ๊ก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 อ่ะ
เตเตเต เอ่อ นี่แล้วกันเนาะ นี่อ่ะฮะ ก็เจอ เอ่อเออ นี่ที่นั่งครับที่นั่งนี่ เอาไว้นั่งแบบปิกนิกไงกับเพื่อนนะครับ
โอเค โอเคพวกเราจะดูบ้านใครก่อน อ่ะดูบ้านผมก่อนแล้วกันนะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
มา ตรงนี้นะครับหน้าบ้านก็ ก็จะเป็น
ก็
จี ที อาร์ เปิดประทุนนะครับ
เดี๋ยวนะ จี ที อะไรนะ
จี ที เอส แล้วกัน จี ที เอส นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ประมาณครับ
นี่
นี่อ่ะอ่ะอ่ะเพิ่มไฟให้
โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะ
ไฟรถครับไฟรถ
พวกเราดูรอบบ้านก่อน
มามามาดูรอบบ้านนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัว S ที่ย่อมาจากเอ่อ ไซ star นะครับผมนะ star ที่เป็นดาวนะแล้วก็ มันก็จะเป็นแบบเพชรอะไรพวกเนี้ยมีแค่นี้แหละ
เยสอย่างตึงว่ะไปดูด้านใน
มาดูด้านในกัน โอเค
กูเข้ามาแล้วเฮ้ย
ตรงนี้จะเป็นทีวีกับลำโพงนะลำโพงที่เป็นประตู
เฮ้ ย
ตรงนี้ก็เป็นเป็นเครื่องไฟนะใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไฟเทคไฟเทคเหรอไฟเทค
รูปได้นี่ เป็นไฟนะแบบ เป็นเครื่องปั่นไฟแบบอะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ห้องน้ำ
อ๋อเกียบเกียบ
แล้วก็ห้องนอนที่เราต้องทำเตียงให้มันแข็งแรงนะครับ แบบแบบจะได้ยิงปืนได้แม่นไงแบบตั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 บอย่างเงี้ย
มามาหมดยังหมดยังครับ
มีแค่นี้นะ
เอ้ย ตอนนี้ครับประตูบ้านหลุดครับเอ้า
โอเคไปดูบ้านคุณเลย
มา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 ครับ มาดูดูอันนี้อันนี้คือแบบย่างสเต็กปิกนิกครับปิกนิกมีทางเข้าบ้านด้วยนะครับเนี่ยดูดู
อ่าฮะ อุ้ยเท่อยู่นะก็
รอบบ้านครับรอบบ้านเป็น สายเอ่อ บ้านบ้านสีขาวครับ
อ๋อ
บ้านน้องอาซึกิครับเอ้ย
<laughs>
ใช่ครับ
นะตรงนี้มีอะไรบ้างครับแนะนำเลยครับ
มามาเข้ามาครับนี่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 อันนี้คือ นั่งเล่นนะครับนี่นั่งเล่นนี่ดูดูโต๊ะคอมด้วยครับนี่มี
อุ้ยมีโต๊ะคอมด้วย
คีย์บอร์ดครับเมาส์เมาส์ครับ
อุ้ยมีมีมีเครื่อง ซี พี ยู
ซี พี ยู ครับ ซี พียู
อ่ะเอออันนี้อันนี้การ์ดจออะไรครับการ์ดจออะไร
ชื่อมาจาก การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ครับ อาร์ ที เอ็กซ์เออ
เออเอาชื่อเอาชื่อ
เออใช่ครับ
อาร์ ที โอ นะครับการ์ดจอ อาร์ ที โอ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดอันนี้นี่เป็นไงที่นอนครับที่นอนนี่นี่นี่เปิดเปิดดูเนี่ยเนี่ยเวลาเนี่ยดูซอมบี้ได้ครับ
ที่นอน
นี่ห้องน้ำครับนี่โอ้โหเห็นวิวครับนี่ใช่ครับใช่
อ๋อ ห้องน้ำมีกระจกด้วย สร้างยังไม่เสร็จด้วย
ช่างเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยแบบนี้แหละ
อ๋อ
แบบเวลาฝนตกมาเติมน้ำเลยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำครับใช่ครับเนี่ย
อ๋อ ป่ะพวกเราเดินมา ป่ะพวกเราไปข้างนอกข้างหน้าสุดแล้วก็ไปดูดีเซิร์ต
เออมึงอย่าทุบบ้านกูนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ได้กดมองไม่เห็นปุ่มเลยต้องค่อยๆให้มันกระโดด
มามามา
อ่าโอเค
insert เลยครับ insert เลยครับ
ยังก็เลย <laughs> เอาใหม่ โอเคหนึ่งสองสามสำหรับใครที่ชอบบ้านไหนก็โหวตนะครับ บ้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ บ้านสองตรงนี้ บ้านผมอยู่ตรงนี้นะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง research งบน้อยๆ กับสไตล์ yellow กันเลยครับผมจึ๊บ
ย่าย่าย่า